สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาแนะนำวิธีลากคลิปนะครับในจตุรัสครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ลากนะ แบบลากแบบฉบับ ก็คือพอที่จะ เก็บเวลได้ไวๆครับ เพราะบางคนอาจจะลากยังไม่ค่อยเป็นนะครับ ส่วนเซตนะครับผมก็ จะเป็นเซตเก็บเวลนะครับเซตนี้ ก็โชคดีที่ได้สัตว์ แดงตัวเวลมาตัวหนึ่งพอดีเลยนะครับ ผมจะใส่พวก อี พี นะครับตัวนี้ก็จะเป็น อี พี แล้วก็จะเป็นพวกเนี่ยครับลดความเสียหาย monster ด้วย แล้วก็เพิ่มความเสียหายด้วยนะครับ ก็คือใส่ให้มัน balance กันไว้ก่อนนะครับ มาครับ ไม่มีคนมาด้วย เอหกสิบห้านะครับก็ไม่เท่าไหร่ วิธีลากนะครับอ่าอันนี้ยังไม่ลากนะผมเคลียร์คลิปก่อน เดี๋ยวเคลียร์คลิปล็อตนี้ก่อนนะครับ ใครมาอีก ถ้าเกิดว่างสองห้องนี้เราก็ลากได้เลยนะสองห้องนะครับ ก็คือลากแบบสบายเลย อ่าเดี๋ยวรอคลิปชุดนี้มาก่อนนะครับ ถ้าไม่มีใครมาแย่งก่อนนะ อ่าพอคลิปมานะครับเรากดวิ่งเลยครับ วิ่งรอบๆนะครับ ชึบอย่าให้มอนตีนะครับเราเข้าช่องนี้ได้ครับ เราก็มานี่ครับมาตัวนี้เลยอุ้ยผมกดหยุดเมื่อกี้ เราก็จะมาตัวสุดท้ายนะครับมันก็จะพอดี ผมจะไม่รอให้คลิปถึง รวมๆกันเยอะๆนะผมจะใส่ skill เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมารวมๆกันอัตราโดนคลิปมันน้อยครับ มันจะโดนไม่ทุกตัวด้วยครับ ถ้าเราใส่ skill เลยเนี่ย มันก็จะตายก่อนนะครับ พวกมอนเนี่ย มาครับมาดูอีกทีนะครับ พอมอนมานะครับเรากดวิ่งเลย อย่าให้มอนตีโดนนะครับ ชุดนี้ผ่านไปถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ว่างเรามาสล็อตนี้ได้ครับซิกแซกนิดนึง แล้วก็มาตัวนี้เลย ตัวนี้ก็หมดวิ่งพอดีครับเราก็กด skill เลยครับ ไม่ต้องรอให้มอนถึงครับ เพราะมันจะตายแบบรวดเร็ว ถ้าเกิดมอนรวมๆกันเนี่ยอุ้ยแหลก รวมแหลกนะ มันเข้าแล้วเกือบตายเลยครับ ถ้ามอนรวมๆกันเนี่ยมัน มันจะแบบ เฉลี่ยตัว ตัวที่โดนไปนะครับมันจะโดนแบบ จะตายยากอ่ะพูดง่ายๆครับ ผมก็เลยแบบ ไม่ต้องรอให้มอนถึง ถึงตัวผมก็จะตีเลยนะครับ มาครับรอต่อไปนะครับ เอากดวิ่งมาเลยนะครับ ทุบหลบได้หลบครับบางทีมันก็มีพลาดนะปุ๊บ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราพลาดปุ๊บมันมาตัวนี้เลยครับ ตัวนี้มันจะตามหมดเลย แล้วก็สไลด์ทีหนึ่งครับมันจะตามหมดเลย skill ให้หมดครับ ถ้าห้องว่างนี่คือลากสองห้องได้สบายครับ มันจะแบบไวด้วย ผมก็ไม่อยากไป ลากสองห้องครับเอามีขนอยู่ด้วย ปกติถ้าเกิดถ้าว่างเนี่ยผมจะลากสองห้อง มันจะได้อยู่อ่าปกติผมจะลากอยู่ชั้นสองนะชั้นสามไม่ค่อยว่างหรอก แต่ชั้นสองมันก็ได้เยอะอยู่ครับเพราะมันแบบจบมอนไว้วิ รอบนี้โดนนะครับเราก็ไป ถ้าโดนนี่ปุ๊บเราวิ่งมาตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ ถ้าตัวนี้ปุ๊บมันจะมาหมดเลย เราก็สไลด์ไปเลยครับ อันนี้คือเป็นนักดาบนะ แต่มอนมันมันก็โดนทุกตัวครับเหมือนกัน จำจำจุดมอนก็พอครับเอาแบบ ซิกแซกก็พอครับซิกแซกให้มันได้ ถ้าคนจำจุดมอนได้นี่ก็คือวิ่งวิ่งสบายแล้วครับ นี่ผมไม่ได้กดยาคูณแปดแล้วนะกดยาไปแปดชั่วโมง กดเป็นสามสิบนาทีไปนะครับ ปกติมันจะได้เยอะกว่านี้ปุ๊บเราก็วิ่งต่อไปครับ ชึบ วิ่งตัวนี้เลยปุ๊บซิกแซกมาตรงนี้เลยครับ ก็มางี้เลยครับตัวสุดท้ายแล้วก็ดึงมาครับ มันก็จะมาหมดนะครับ มันมันจะตายพอดีครับพอมันจะถึงเรา ก็คือจะหมดคอกครับ เราก็จะไปผมก็จะไปยืนรอแถวๆเนี้ย ถ้าเกิดเครื่องแบบค้างนี่ถ้าตกนะ ผมเปิดสามจอด้วย ถ้าตกอยู่แบบบางทีตายเลยนะ มีนะครับมีตายเลยแต่หัวไม่ร้อน ปุ๊บเราก็ลากมางี้นะครับกดมานี่เลยกดมานี่ปุ๊บ มาตัวนี้เลยครับ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วกดตีเลยครับ มันจะตายชุดหนึ่งก่อนชุดเล็กครับ แล้วผมก็ใส่ตีเลย โดนให้หมดทุกตัว ถ้ามีมอนตัวใหญ่เกิดมันจะตีช้าด้วย ชอบเกิดที่หลังนะตัวเนี้ย ก็ยืนรอใหม่ครับ นี่ก็เพิ่งจะได้แค่สี่ล้านเองนะ ใบหนึ่งมันน่าจะได้อยู่ประมาณแปดล้านนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าเกิดกดยาม่วงเนี่ยมันก็จะน่าจะได้เยอะกว่านี้ เราลากมาอุ๊ยไม่โดนคอกนี้นะครับเราต้องไปตรงตรงนี้ใหม่เมื่อกี้ผมพลาด พลาดคอกนี้ไป ให้โดนตัวนี้ครับปุ๊บจะมาหมดเลย ถ้ามันพลาดตัวหนึ่งมันก็คือมัน หลุดเลย ทำให้ skill ผมไม่พอด้วย ถ้าเกิดเหลือตัวหนึ่งเราปล่อยเลยครับรอรอคลิปเกิดเลย หลุมผมนี่เกือบเต็มทุกวันนะครับ ไปต่อครับลากปุ๊บหลบมันหน่อยนะครับ มันชอบโดนตรงตรงนี้เนี่ย ถ้ามีจุดมอนจุดใหญ่เนี่ยมันชอบโดนนะ เราก็มาตัวนี้ครับปุ๊บก็มาตัวนี้เลยก็ skill ไปเลย ถ้าเป็นนักดาบเนี่ยผมว่ามันลากง่ายสุดละ ลากง่ายกว่าอาชีพอื่นเขาแล้วนะผมว่า อ่า สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะแนะนำวิธีหาทองนะ หาแบบก็คือเวลไปด้วยหาไปด้วยสบายนะครับ ไม่ไม่ได้ไปชั้นทองคำนะครับก็คือแบบ หาข้างนอกเลย ไม่ขุดหานะครับคือแบบหาทองแบบ หาทองใช้ได้สบายนะครับ ถ้าเราอยู่ตรงนี้มันถ้าเกิดมันสไลด์มันจะมาหมดอีกครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ หลายๆคนนะครับอาจจะยังลากคลิปไม่ค่อยเป็นนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปลากตอนมัน ตอนมันตีเราเนี่ย มันจะช้านะผมว่า ถ้าลากแบบนี้มันก็คือแบบมันช่วยย่นเวลาไปเยอะนะครับ กดวิ่งแล้วก็ลากเลยครับ รอบสุดท้ายนะครับผมจะลากดูรอบสุดท้ายแล้วนะ ชึบกดวิ่งตรงนี้ครับ อุ้ยโดนแล้ว บางทีมันก็มีพลาดกันบ้างนะครับก็ไม่เป็นไร หลบมางี้ครับไปตรงนี้เลย ซิกแซกนิดนึงครับ จะมาหมดนะครับหมดทุกหมดทุกตัว มันจะเป็นจุดจำจุดแค่จุด ไม่กี่จุดครับจุดที่มอนแบบโดน เราไปเฉี่ยวมอนตัวนี้มันจะมาหมดเลย อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งครับ รอมันเกิดนะครับ ใส่เซตถูกไปเลยโอเค เกิดแล้วปุ๊บเราก็วิ่งนะครับ สำคัญจุดนี้นะครับมันจะชอบโดนเอาลากปุ๊บหลบนี้มางี้เลยครับ เราก็หลบนี้นิดนึงให้โดนตรงนี้ครับแล้วเราก็สไลด์ปุ๊บ ถ้าตรงนี้ไม่มาเรากดไปหามันหน่อยครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับง่ายๆครับ อันนี้คือเป็นแบบ วิธีผมนะ แต่ อาจจะมีไว้กว่านี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมา ลงให้ดูใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนครับ